สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ard channel ฟังธรรมะพาใจผ่องใสวันนี้จะมานำเสนอเรื่องผู้มีจิตมั่นคงไปฟังกันเลย บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่ปุถุชน จนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้าบุญที่เราได้ทำไว้อย่างดีแล้วในบุญเขตอันเยี่ยม คือพระรัตนตรัยจะส่งผลให้เราท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้นแล้วยังติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คำว่าท่องเที่ยวคือการกลับไปเกิดกลับมาเกิดในระหว่างมนุษย์กับเทวโลกไม่พลัดไปในอบายเลย จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางเมื่อหมดอายุขัยในมนุษย์ ก็จะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อลงมาเกิดก็จะอยู่ในแวดวงของผู้มีบุญที่มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะดังนั้นการทำบุญถูกทักขิในบุคคล ทำถูกต้นแหล่งแห่งบุญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักสร้างบารมี มีวาระพระบาลีปรากฏในขุททกนิกายขุททกปาฐว่า สงขายโลกสมึกประวรานิยสินชิตัมนทิกุหินจิตโลเก สนโตวิทูโมอนิโคนิราโส อตาริโสชาชรณะจะภูมิ ผู้ใดไม่มีความหวั่นไหวในโลกไหนๆเพราะได้พิจารณาเห็นธรรมที่ยิ่งและหย่อนในโลกผู้นั้นสงบแล้วไม่มีความประพฤติชั่ว อันจะทำให้มัวหมองดุจจันไฟ ไม่มีกิเลส อันกระทบจิต หาความหวังไม่ได้ เรากล่าวว่าผู้นั้นข้ามพ้นชาติและชราไปได้แล้ว โลกธรรมคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นประจำโลกใครๆก็ต้องพบ หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประสบพบเจอตั้งแต่ได้ลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เมื่อโลกธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะต้องรักษาใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหว ในโลกธรรมเหล่านั้น ไม่ยินดียินร้ายเพราะรู้เท่าทันว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนอะไรลาภมีได้ก็เสื่อมได้ยศตำแหน่งใหญ่โตก็ไม่ใช่จะอยู่กับเราตลอดไปทุกสิ่งทุกอย่างมีการเสื่อมหายไปเป็นธรรมดาตามกฎของไตรลักษณ์ มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลซึ่งเป็นเรื่องของอุบาสิกาท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ฝึกฝน อบรมจิตใจของตนเองมาตั้งแต่เล็กคือ นางเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ในโลกธรรมเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องร้ายก็ยังรักษาใจเป็นกลางกลางมีอุเบกขาธรรม และพิจารณาเห็นโลกไปตามความเป็นจริงเป็นบุคคลที่น่าเอาอย่าง เรื่องมีอยู่ว่าในคืนหนึ่งนันทมารดาซึ่งเป็นอริสาวิกาชาวเมืองเวลุกันตกะลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่ง นั่งสมาธิภาวนาตามปกติอยู่บนปราสาทชั้นเจ็ด ให้เวลาล่วงไปด้วยการเข้าสมาบัติดื่มด่ำธรรมปีติซึ่งเกิดจากการทำใจหยุดนิ่งเพราะนางได้บรรลุธรรม เป็นพระอนาคามีบุคคล ครั้นออกจากสมาบัติแล้วก็เริ่มสวดปารายนสูตรเป็นทำนองสอนยักษ์ประมาณสองร้อยห้าสิบคาถา ในขณะนั้นท้าวเวสสวรรณมหาราชเสด็จผ่านมาพอดีได้สดับนันทมารดา สวดปารายนสูตร ทำนองสอนยักษ์จึงหยุดฟังด้วยความซาบซึ้งในรสพระธรรมจนจบแล้วทรงอนุโมทนาว่าสาธุ น้องหญิงพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาท่านรับมาดีแล้ว เราไม่เห็นอะไรที่จะต่างกัน ระหว่างวันที่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าประทับที่ปราสาทนกเจดีย์ตรัสแก่ปารายนิกพราหมณ์สิบหกท่าน และพระสูตรที่น้องหญิง กล่าวในวันนี้เป็นเสมือนกับพระดำรัสที่พระศาสดาแล้ว นันทมารดาอุบาสิกาเมื่อเห็น ผู้มีอานุภาพมายืนเปล่งรัศมีกายอยู่ตรงหน้าต่างก็ไม่ได้หวาดกลัว หรืออัศจรรย์ใจอะไรเลยใจของท่าน เป็นปกติ ราวกับผู้นิรทุกข์ได้ถามว่าดูก่อนท่านผู้มีภักดิ์อันเจริญ ท่านมีรัศมีกายสว่างไสว ประดุจดาวประกายพฤกษ์ท่านเป็นใครหนอเป็นนาคครุฑเทวดาหรือว่าเป็นพรหม เมื่อนางทราบว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณก็กล่าวต้อนรับว่า ถ้าเช่นนั้นดิฉันขอต้อนรับท่าน ด้วยการให้ท่าน มีส่วนแห่งบุญที่ดิฉันได้สาธยายปารายน สูตรโดยทำนองสรพันธ์ในเช้าวันนี้ ท้าวเวสสุวรรณทรงอนุโมทนาบุญ พร้อมกับตรัสบอกว่า พรุ่งนี้ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จะเดินบิณฑบาตมาในเวลุกันตกนครแห่งนี้ท่านพึงรีบจัดเตรียมอาหารเพื่อถวายเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสงฆ์แล้วพึงอุทิศส่วนบุญ ให้เราด้วยเถิด หากทำได้อย่างนี้นับว่าเป็นการต้อนรับอันประเสริฐแท้ เมื่อท้าวเวสสุวรรณตรัสสนทนากับนันทมารดาอุบาสิกาเสร็จก็ทรงอำลานางแล้วอันตรธานหายไปฝ่ายอุบาสิกาก็รีบไปบอกให้คนในบ้านช่วยกันจัดแจงข้าวปลาอาหารอันประณีตไว้ แล้วให้คนไปนิมนต์พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ พร้อมด้วยหมู่สงฆ์ มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ครั้นเวลาเช้าพระภิกษุสงฆ์มีพระเถระทั้งสองเป็นประมุขได้ออกบิณฑบาต ไปตามถนน แล้วมาพักฉันภัตตาหารที่บ้านของนางนันทมารดาซึ่งได้จัดเตรียม ไว้เป็นอย่างดีเมื่ออังคาสภิกษุสงฆ์ ให้อิ่มหนำสำราญแล้วนางก็เข้าไปนั่งสนทนาเล่าเรื่องที่ได้สนทนากับท้าวเวสสวรรณเมื่อรุ่งอรุณ ให้พระเถระทั้งสองฟัง พระสารีบุตรกล่าวชมเชยว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่นางสามารถเจรจาต่อหน้า ท้าวเวสสุวรรณมหาราชซึ่งเป็นเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้นันทมารดา กล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญธรรมอันน่าอัศจรรย์ ของดิฉัน มิใช่เพียงเท่านี้แม้ข้ออื่น ยังมีอีก ข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันมีบุตรน้อยอยู่คนหนึ่งชื่อนันทัตเป็นที่รักของดิฉันมากพระราชาได้สั่งประหารชีวิต เพราะเหตุเพียงนิดเดียวข้าแต่ท่านผู้เจริญเมื่อบุตรของดิฉันถูกจับแล้วก็ดีถูกประหารแล้วก็ดีดิฉัน ไม่รู้สึกกระวนกระวายใจเลย พระสารีบุตรกล่าวชมว่าน่าอัศจรรย์ดูก่อนนันทมารดาไม่เคยมีมาก่อน ท่านชำระแม้เพียงจิตุปาทให้บริสุทธิ์ อุบาสิกาได้กล่าวต่อไปว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญความอัศจรรย์ใจไม่ใช่เพียงเท่านี้แม้ข้ออื่น ยังมีอีกสามีของดิฉัน กระทำกาลแล้วเกิดเป็นยักษ์ย้ายตนหนึ่ง มาแสดงตนแก่ดิฉันด้วยรูปร่างอย่างครั้งก่อนแม้ถึงอย่างนั้น ดิฉันไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใด ข้าแต่ท่านผู้เจริญเมื่อสมัยที่ดิฉันยังสาวถูกส่งตัว มาให้สามีหนุ่ม ไม่เคยคิดที่จะนอกใจ สามีเลยไฉนจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเมื่อดิฉันแสดงตนเป็นอุบาสิกาแล้วไม่รู้สึกว่าได้ล่วงสิกขาอะไรอะไรเลยดิฉันสงัดจากกามสงัดจากกุศลธรรม เข้าปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติและสุขเกิดแต่วิเวกเข้าทุติยฌานมีความผ่องใส แห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุขเกิดจากสมาธิมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายเพราะปีติสิ้นไป ดิฉันเข้าตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขแล้วก็เข้าจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อน ได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ดื่มด่ำในรสแห่งธรรม ที่มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นดิฉันไม่พิจารณาเห็นสังโยชน์เบื้องต่ำข้อใดข้อหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วที่ยังละไม่ได้ในตน พระสารีบุตรเมื่อได้สดับเช่นนั้นแล้วก็กล่าวชื่นชมอุบาสิกาว่าเป็นธรรม อันน่าอัศจรรย์ซึ่งบังเกิดขึ้นได้ยากกับบุคคล ผู้อยู่ครองเรือน ทำอันใดที่ชาวโลกประพฤติกันได้ยากนันทมารดาสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์เป็นผู้ไม่หวั่นไหว ในโลกธรรม พิจารณาเห็นโลกและชีวิตไปตามความเป็นจริงอีกทั้งเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทสมกับเป็นอริสาวิกาของพระบรมศาสดา พวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เราเกิดมาพบชาตินี้ไม่ได้มายึดติดอยู่ในโลกใบนี้ เราดำรงชีวิตอยู่ก็เพื่อสร้างบารมีเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ให้กับตนเองเมื่อมีเรื่องราวใดเกิดขึ้นก็ให้รักษาใจเป็นกลางกลางอย่าไปดีใจ หรือเสียใจกับโลกธรรมที่เกิดขึ้นมากจนเกินไปจนทำให้สูญเสียโอกาสที่จะสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นให้ทุกท่านหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีกำลังใจสูงส่ง ให้ใจเราอยู่เหนือโลกและสวนกระแสกิเลส ที่รุมเร้าเข้ามาในใจ แล้วเราจะเป็นผู้มีชัยชนะตลอดกาล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมบ้าน Ard Channel ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye